ไปต่อกันเลยครับที่คูเคฟ ถ้ำเย็นนะ ว้าวบรรยากาศให้ความร่มรื่นนะ อยู่ในถ้ำ <laughs> แปลงเป็น ไหมพรมสายเดียวอีกแล้ว ค้างคาว โอ้โหค้างคาวปลาเป็นสามแฉกนะไว้ใช้ รัศมีวงกว้าง ทางซ้ายครับ แปลงสายเดียว ดาวเพชร ถึง ค้างคาว ปลาไม่มีศัตรูอยู่ข้างหน้า เพชรเหลือง แค่ลงข้างล่างข้างบนไม่มีอะไร ถึง โอ้สมบัติเฮ้ยฉายแสงเป็นรู ของถ้ำผนังถ้ำนะเอ้าโดนกินเลยควรจะพูดมาก โอเคโอเค เอาไปเก็บเพชรก่อนที่แตก หลบ นี่ไงลงมาข้างล่างนี่ไงมาทางตรงที่ แสงลอดช่องผนังตามผนังถ้ำที่เมื่อกี้เราเปิดออกมานะ จึง เก็บเพชรก่อนงกครับ เพราะเหยียบหัวได้นะไม่เป็นไรแต่อย่าโดนลิ้นมัน โอเคเก็บหมดละ ลง ถึงทางซ้ายมีเห็นเพชรเงิน ขึ้นเลยครับกระโดดขึ้นลงที่เดิม โอเคไปทางขวา เย่คริสตัล เป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับ ห้องเรานะที่เรา เช่าไว้ โอเคไปทางขวานะ นี่ตามลูกศรลงนี้ โอ้ยาวโอ้ยมีตัวตามมาด้วย เรียกว่าหนอนอะไรเนี่ย โอ้งับงับงับโอเคโอ้ทางแยกเหมือนเป็นเขาวงกตเลยนะเยอะแยะ ปึ๋ง ลง ขึ้นซ้าย ขึ้นโอเค ลง ลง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  ขึ้นโอเคลง ขวาไปเลยโอเคน่าจะ ไปได้ทางออกแล้วนะ โอเค ออกได้ ข้างคาว ปลานี่แน่โห ได้ของมาโอเค ใจเย็นๆนะ <laughs> หลบหลบหลบ กระโดดกระดุมโอเค โอเคเก็บ ที่ไป กระโดดข้ามชึ้ง ไม่มีอะไรมาก ยังโอเคอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย เห็นเมื่อกี้เห็นต้องรีบว่านั่นแหละถูกต้อง เพราะมันมีนี่ไงที่เราต้องให้ตัวนี้มันช่วยเปิดทาง โอเคได้แผ่นเสียง เพลงประกอบของคูเคฟนะด่านคูเคฟนี้ ไปต่อครับ อุชอ อุชอล้านลามากเกมนี้น่ารัก คิคุ งกครับเหรียญเดียวก็จะเก็บให้หมด โอเค ลุยมัน ให้ดู ดีไซน์เกมเด็กใสน่ารักดีนะโอ้ย โดนทำอีกแล้ว โอเค นี่แน่ปลาใส่ตัวนี้ก่อน ขึ้น เป็นเหลือง ใหญ่เล็ก โดนบีบออกโอเค เสียหายไปนิดหน่อย ขึ้นข้างขวา สายเดียวไหมพรมสายเดียว ลงมา โอเคไปต่อ โดนอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย แล้วเพชรจะสะสมครบไหมเนี่ยระดับ ทองตอนนี้ยังทองแดงอยู่นะ อ้าวมีของอยู่ข้างล่างไปเอา เป็นรถโอเคเกือบโดนบีบอีกแล้ว แต่ก็รอดมาได้ มี เหมือนเป็น หินงอกหินย้อย ของถ้ำนะเลื่อนลงมา ตึบใจเย็นๆนะขวาสายเดียว จึ๊บมีศัตรูโอเค ต้องใช้ศัตรูไปทำลายบล็อกข้างบนนั้นเห็นแวบๆเก็บศัตรูไว้ก่อนหนึ่งตัวโอเค ขึ้นข้างบน จึงจึงกระโดดป้าโอเค โดดไปเลยนี่ได้ของ อันอย่างก็ไม่รู้ โอเคไปต่อเลย <laughs> ศัตรูนั้นชนได้นะถ้ามันยังไม่ปะอะไรออกมา โอเค เก็บเพชรเหลือง กลายเป็นเรือดำน้ำโอเค โดด รอจังหวะฮะไป ไป ไปไปโอ้โห ฉลุย ตรงนี้แหละ ต้องใช้ความอดทนรอและจังหวะของ หินงอกหินย้อยโอเคอุ้ยเร็วเร็ว กลัวโดนเสียบหัว เด้ขึ้นได้พอดีเพชรน้ำเงินฟ้า เออ อ่ะ ไป ไปเลยโอเค โหสักที ลงมาบึ๋ง มีการแปลงร่างอีกแล้วใช่ไหม เป็นอะไรเอ่ย เพราะมีจอโทรทัศน์อยู่ตรงนี้นะ บอกวิธีใช้โอ้เหมือนอะไรเนี่ย ตัวเขาเรียกว่าเกี่ยว สำลีนี่สำลีใช่ไหมเนี่ย เหมือน ไม่ใช่สำลีเขาเรียกว่าอะไรสำลีแหละ หรือว่าเป็นแล้วปุยฝ้าย นี่เป็นเครื่องเกี่ยวปุยฝ้ายครับปึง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  จึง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  จึง ถ้าคนแบบอะไรนะเป็นผู้หญิงเล่นนี่ก็โอเคนะที่แบบชอบ เกี่ยวกับอะไรนะถ้า เย็บปักถักได้อะไรเนี่ยมันมีทั้งมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแบบกำมะหยี่อย่างเงี้ย ฝ้ายอย่างเงี้ย ไหมพรมอย่างเงี้ยโห ก็ดูน่ารักดีนะ เราเป็นผู้ชายมันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ก็เล่นก็สนุกดีฮะเหมือนลุยๆตะลุยด่านไปเรื่อยๆนี่ ว้าย เสียวเสียวโอ้โหโชคดีรอดมาได้ไม่โดน ไฟนะครับ เฮ้ยเนี่ยมันบังคับยากจังเลยมันเหมือนกับกระโดดแล้วมันไม่ค่อยไปข้างหน้านะมันเหมือนกระโดดแล้วก็ นิ่งอยู่กับตรงที่เดิมนะไม่ ขนาดกดดันไปข้างหน้ามันก็ไปไม่ค่อยไปนะ ตัวนี้บังคับยากหน่อย ลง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 เก็บเก็บเก็บหมดเก็บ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  เจ๊ เกือบโดน มันโดนเราทำได้ไงมันก็เลยดับไฟดับฮ่าฮ่า จังหวะพอดี โอ้มีเป็นกรอบเลย เพชรเรียงกันเป็นกรอบแสดงว่าตรงกลางต้องมีอะไรนะโอเคเก็บ กรอบก่อน ตรงกลางจึงนั่นไงมีอะไรเนี่ยเหมือนก็คงเป็นเพชรนั่นแหละ ดาวเพชรมั้ง มันมีข้างบนอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกโอเคค่อยๆค่อยๆ ขึ้นข้างบนโอเค ปึ๊บ นั่นไงของสมบัติ ใช่ Frog Mirror กระจกกบนะ ถึง ฮ่า เร็วๆจบโอเคแดง เนื้อแดงโอเค แดงไหมแดงไหมแดงไหม แดงหยุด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  เนี่ยมันอย่างเงี้ยนะคอมพิวเตอร์อะระบบมันดีไซน์มันเห็นไหมมันหยุดตั้งแต่แรกๆขอบแรกๆแล้วมันไม่ยอมหยุดอะ มันขี้โกง <laughs> โอเคได้ bead มา 1,300 เพราะเราโดนทำบ่อยนิดหนึ่ง stick 100 treasure ครบ3อันโอเคดีมาก พอได้พอได้ ได้ torch pad มานะ ว้าวโอเคครับ